เท่าไหร่ครับไหลไม่หยุดไหลไม่เศร้า ไหลไปเคลื่อนแตกครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมนะครับนะ มากับว่าเพื่อนๆครับวันนี้ครับมาอยู่กับซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อนๆนะวันนี้มาไปช้อปปิ้งกันจักหน่อยนะเพื่อนๆนะครับก็ทุน สามพัน นะเพื่อนๆนะครับนะ โบหลายใจห้างเพื่อนๆมาวันนี้จัดหนักจังน้อยจัดหนักจังน้อย เออช้อปปิ้งทั้งที่นะจัดเต็มไปเลยฮะเออ เบ็ดหนักๆไปเลย สามสิบหมุนห้าสิบหมุนดีกว่าห้าสิบหมุนแรกครับเพื่อนๆมาครับนะ เอออยู่กับซุปเปอร์มาร์เก็ตครับเพื่อนๆมา อุ้ยคูณสองไปดี การสำหรับคลิปนี้นะครับนะจะทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นครับ ไม่แนะนำให้ทำตามหรือว่าเล่นการพนันนะครับเด้อเออ น้องๆน้องๆครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผมนะไปต่อครับมา ไม่ไงเรา อย่างไง อือหือ ว่าองุ่นมากครับโอ้ยสวยว่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอางุ่นมากครับเอางุ่นเลือดหรือเปล่า กับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับมามีความเห็นดังไหนในเกมนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับนะ หรือว่าต้องการโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับนะไปถิ่มไปตำกันได้เด้อครับเด้อ เออบูได้บูตามได้ตามครับปานี้ปั๊บก็ให้ไปอีกตุ้ย อ๋อ คูณสองไปดิคูณสองไปดิ อืม ยังไงครับ ยังไงครับ เออ มับเขาให้ไปอีก นิ่งเจี๊ยบนิ่งเจี๊ยบเอางุนเลือดมาเอางุนเลือดมา โอ้ นี่ไงเรานี่ไงเรา มับก็ให้ไปเด้ คูณทีไปอีกครับอ่าอุ้ยมาว่ะมาว่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตเอาเรื่องเอาเพื่อนครับผมนะ เออ หาที่หมุนนะพันไปเพื่อนๆนะครับนะตอนแรกคิดว่าสิบ่ปังมากๆนะครับนะมึงไปมึงมานะครับนะ เหมือนจะมานะครับเพื่อนๆนะ <coughs> ขออภัยครับมาลุยต่อมา จังไหนครับจังไหนเนาะ จังไหนเนาะขึ้นดิ่งมาเลยขึ้นนิ่งขึ้นมีแต่บัน โอ้ยบอกเป็นยังครับไปเรื่อยๆครับเอาสิบแปดไปดิแอปเปิลแอปเปิล คูณสองมับเข้าให้อือ เกมนี้เห็นแล้วหิวเลยนะช้อปปิ้งแบบเพื่อนๆนะเพื่อนๆนะครับนะ เออเอา scatter มากครับเอาแล้ว เอาแล้วครับ scatter เขาครับเพื่อนๆนะผมมาเออ หมุนฟรีไปที่ละครับมาแล้วมาแล้วฮะเออ นี่อันนี้เรียกแฮมเหรอครับหรือว่านี่ลัตเตอร์ไปอีกฮะ นี่ครับโอ้โหสวยฮะ อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาเรื่องว่ะ มาแล้วครับพี่น้องปองปายครับเพื่อนๆครับนะนี่ครับ พูดหาซิปไปเลยนะโอ้ย เอาแล้วเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาละวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เงินรางวัล mega มาแล้วอ่า super mega เท่าไหร่ครับเพื่อนครับ เท่าไหร่ครับไหลไม่หยุดไหลไม่เศร้า ไหลไปเงินแตกครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้เต็มคาราบาวไปเลยทีเดียวเพื่อนๆนะครับนะ พ่อเลยครับเพื่อนๆครับพ่อเลยครับฮะตำแหน่งถือว่าพ่อเลยครับนะ โอ้โหเกินปุ้ยมุ้ยครับ พ่อเลยครับเพื่อนๆครับนะ มาดีมาปังครับฟรีเดียวพ่อเลยครับเพื่อนๆนะครับนะโอ้โห มาก็ให้ครับสองพันไปอีกฮะโอ้โห โหดสัตว์นะเพื่อนๆนะครับนะ ไหลปุยลุยไปไหลปุยลุยไป เชิบเชิบเชิบ โอ้โหฟรีเดียวคุ้มแล้วครับเพื่อนๆนะ ฟรีเดียวคุ้มครับหนึ่งหมื่นเก้าพันนะเพื่อนๆครับพอเลยครับเพื่อนๆครับ พอเลยฮะ พอเลยแบบนี้ครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ มาพี่ตามาอีกบ้างครับเพื่อนๆอืมซ้ำนี่กับพึ่งพอใจแล้วเพื่อนๆครับซุปเปอร์มาร์เก็ตครับอึ้งไปเลยนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมนะครับแต่มักถ้าชอบนะครับนะไปติดไปตามกันได้นะครับเพื่อนๆนะครับนะโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับเออ อยู่ใต้คอมเมนต์อยู่ใต้ความคิดเห็นนะเพื่อนๆนะครับนะซุปเปอร์มาร์เก็ตมาดีมาปังเงินเพื่อนนะครับนะถือว่าโอเคเบตงนะครับ เออ ถือว่ากำไรมารัวๆเหมือนกันนะเขาฟรีเดียวพอเลยครับเพื่อนๆนะครับนะ เออมาปังนี่ดีนะเพื่อนๆนะครับนะ ยังไงครับ ยังไงครับอืม นิ่งนิ่งอีกนิ่งอีกอืม แอปเปิลมากฮะเอากล้วยมากอีกสวยครับ มับเข้าให้ไปอีกนี่ต้องสิ มันต้องเซ่ฮะ เอา หวานเจี๊ยบเลยครับแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยครับ มับเข้าให้ไปดิ นี่ไงเรา เออ โอ้ซับนี่กับพ่อแล้วพ่อแล้วพี่น้องแมวครับเพื่อนๆนะครับนะเออ ถือว่าโอเคนะครับครับซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับนะทุนหน่อยๆนะครับเขาฟรีเดียวว่าสองหมื่นกว่าครับนะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนิ่งดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มาดีหลี